สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบหก เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับผม พี่ๆท่านใดอยากดูหวยรัฐบาลไทยนะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยก็ ไปดูอยู่ที่ช่องนี้ครับผม ชื่อช่องว่า วิเคราะห์ตัวเลขครับผมนะ หวยไทยลงลงอยู่ที่ช่องนี้ นะค้นหาใน YouTube ได้เลยครับผม หรือว่า จะเข้าไปที่หน้าช่องหลักก็ได้นะอ่าเข้าไปที่หน้าช่องหลักก็จะเห็นเอง วิเคราะห์ตัวเลขก็ ผมทำแค่สองช่องนะ ทำสองช่องเผื่อช่องหนึ่งโดนปิดสร้างรายได้นะก็ มาอีกช่องหนึ่งเนาะ ช่องช่องนี้โดนนะช่อง นะช่องวิเคราะห์ตัวเลขนี้โดนนะ โดนปิดสร้างรายได้สามเดือน โดนบ่อยมากเลยนะโดนจนชินเลย โดนครั้งหนึ่งก็สามเดือน ช่องนี้ยังยังไม่โดนช่องนี้ยังอยู่ แต่ว่าช่องสำรองนี่ไปแล้ว ทำแค่สองช่องนะครับไม่มีกลุ่มไลน์ ไม่ได้เรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ให้ฟรีนะครับผม ให้ฟรี แล้วก็ไม่ไม่ได้รับโฆษณานะครับผม โฆษณาเว็บพนันนะไม่ได้รับนะครับ ไม่รับนะ สำหรับงวดที่แล้วครับผม งวดที่แล้ว สามตัวหกสี่เจ็ดสองตัว หนึ่งหกเนาะ หกสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะครับผม งวดที่แล้วให้หกกับเจ็ด ฟันหก ฟันหกหกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหกนะ สี่เจ็ด อ่าเข้าบนล่างนะเข้าบนล่างเข้าตัวกันสี่เจ็ดนะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะมาทางหกแล้วก็เจ็ดเลย สำหรับวันนี้ครับผม วันนี้ห้ากับสี่ ห้ากับสี่นะห้าศูนย์ห้าหนึ่ง มีห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดแล้วก็สี่ศูนย์ ตัวกันนะครับผมห้าสาม ห้าสามสี่สาม ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะ เลขเจ็ดนะครับผม ห้าเจ็ด เลขเจ็ดนะ แล้วก็สี่ สี่เจ็ดนี่ออกไปแล้วเนาะเอาสี่หกนะ ห้าเจ็ดสี่หก งวดนี้ผมคิดว่าสี่นะ ผมคิดว่าสี่ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่ศูนย์ ห้า แปด ห้าศูนย์ เฮ้ย ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่ศูนย์ อ่ะก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเลขสองตัว ต่อไปเป็นเลขสามตัว เลขสามตัวงวดที่แล้วนี่ก็เกือบนะ เกือบอยู่นะ อ่ะงวดนี้ครับผมสี่ศูนย์ สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งสาม สี่แปดสาม เน้นที่สี่ เน้นที่สี่นะ <coughs> เน้นที่สี่นะครับผม สำหรับแนวทางจบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ